ขอต้อนรับเข้าสู่ English for Life นะครับวันนี้ผมมาเดินพักผ่อนและเที่ยวเล่นที่ฟาร์มแกะอุบลราชธานีนะครับมาเดินบรรยากาศแบบนี้ก็คงจะรู้สึกเหนื่อยกันบ้างแล้วนะครับเพราะว่าอากาศช่วงนี้กำลังร้อนได้ที่พอดีเลยนะครับพอพูดถึงเรื่องของการเหนื่อยล้านะฮะคำศัพท์หนึ่งทางภาษาอังกฤษก็คือคำว่า exhaust exhaust นะครับในที่นี้แปลว่าเหนื่อยล้าหรือว่าทำให้เมื่อยนั่นเองนะครับ เราลองมาผูกประโยคตรงนี้ดูนะครับเมื่อเราอยากเอาไปใช้ในประโยคคำศัพท์นี้ถ้าท่านมาเดินบรรยากาศแบบนี้รู้สึกเหนื่อยก็อาจจะบอกว่า I am exhausted ก็ได้นะครับหรืออีกประโยคนึงนะครับที่ใช้สำหรับการพูดในคำศัพท์นี้อย่างเช่นเวลาท่านรู้สึกว่าเหนื่อยเวลามาเดินอยู่ท่ามกลางแสงอาทิตย์อย่างนี้เราก็สามารถใช้ประโยคนี้ได้นะครับ I feel exhausted when I walk in the sun. I feel exhausted when I walk in the sun ก็หมายความว่าฉันรู้สึกเหนื่อยเมื่อเดินอยู่ท่ามกลางแสงอาทิตย์นะครับ และอีกประโยคนึงครับสำหรับคำศัพท์ exhaust นั่นคือ เมื่อคุณจะพูดถึงอะไรสักอย่างนะครับกรณีอย่างคนเดินไปไกลๆอย่างเงี้ยนะก็จะพูดถึงเขาเขาคงจะเหนื่อยนะอย่างเงี้ยนะฮะก็อาจจะใช้ประโยคนี้ได้นะครับ He had walked 10 kilometers. He was exhausted. He had walked 10 kilometers. He was exhausted. หมายความว่าโอ้โหเขาเดินมาถึง10กิโลแล้วนะโอ้โหเขาคงจะต้องรู้สึกเหนื่อยแน่ๆเลยนะครับเห็นไหมครับเรื่องราวของคำศัพท์คำว่า exhaust ซึ่งแปลว่าเหนื่อยเมื่อยนี้นะครับ เอามาลองใช้ผูกประโยคเป็นภาษาอังกฤษดูมาเดินพักผ่อนหรือมาเดินเที่ยวอย่างนี้รู้สึกเหนื่อยก็อาจจะไปใช้อย่างนี้ได้นะครับอีกครั้งนึงครับ3ประโยคนี้นะครับอย่างเช่น I am exhausted ฉันรู้สึกเหนื่อยนะครับ I feel exhausted when I walk in the sun ฉันรู้สึกเหนื่อยเมื่อยล้านะครับเมื่อเดินอยู่ท่ามกลางแสงอาทิตย์ We had walked 10 kilometers. He was exhausted นะเขาเดินมาพวกเราเดินมาถึงประมาณ10กิโลนั้นเขาคงจะรู้สึกเหนื่อยแน่ๆนะครับ นั่นคือเรื่องราวของ exhaust นะครับที่นำมาฝากใน English for Life วันนี้นะครับท่านผู้ชมมีข้อติชมทางรายการ English for Life ก็ส่งมาได้ตามที่อยู่อีเมลแล้วก็ Facebook แห่งนี้นะครับวันนี้ขอบคุณสวัสดีครับ
คือทุกอย่างสอนทั้งธรรมชาติสอนทั้งการทำมาหากินสอนให้รู้จักว่าธรรมชาติมันคืออะไร อะไรเราควรจะแหนห่วงไว้อะไรเงี้ยคือใช้ชีวิตแบบในหลวงบอกนะ มันไม่จนหรอก พอเพียงกับในสิ่งที่เรามีอยู่ มันก็อยู่ได้เห็นในหลวงเนี่ยตั้งรู้จักในหลวงเห็นท่านทำงานมาตลอดเลยท่านมีแต่ความเมตตา คือจะหาใครมาเปรียบไม่ได้แล้วในโลกนี้คือพ่อแม่เราก็นับถือแต่เป็นรองท่าน เพราะท่าน มีจิตเมตตา ไม่เสียที่เราเกิดมาเป็นคนไทยมีในหลวง จริงๆเราโชคดีที่มีท่าน ถ้าไม่มีท่านเราก็ไม่รู้ป่านนี้เราไปถึงไหนก็ไม่รู้
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจและศรัทธา แผ่นดินจะดีนะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าว NBT อีสานใต้ประจำวันเสาร์ที่ 16 มกราคม พุทธศักราช 2559 วันนี้กับดิฉันเพียรอักษรน้อยวงค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับวันนี้นะคะก็มีความสำคัญในฐานะที่เป็นวันครูแห่งชาตินะคะ วันนี้เราไปชมบรรยากาศในการจัดงานวันครูในแต่ละจังหวัดกันค่ะ เริ่มที่หอประชุมไพพยอมมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ นายสมศักดิ์จังตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นำครูและบุคลากรทางการศึกษา ในพื้นที่อุบลราชธานี ประกอบพิธีในวันครูประจำปี 2559 โดยมีกิจกรรมรางวัลเชิดชูเกียรติครูดีในดวงใจ ด้วยการมอบเข็มเชิดชูเกียรติ และมอบเกียรติบัตรให้แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา ที่มีผลงานดีเด่น นอกจากนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ได้ให้โอวาทในเรื่องการเข้าใจบทบาทของครู กับการพัฒนาจังหวัด เพื่อให้เกิดความมั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืน สอดคล้องกับคำขวัญวันครูประจำปี 2555 อนาคตก้าวไกลด้วยครูดีมีคุณภาพค่ะ มาต่อที่ห้องประชุมโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานี นายณรงค์ศักดิ์คุรุพันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานี นำคณะครูและนักเรียน ประกอบพิธีระลึกถึงคุณความงามความดีของครู เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติ และแสดงความกตัญญูต่อครู เนื่องในวันครูประจำปี 2559 สำหรับโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานีได้เปิดรับสมัครนักเรียน ประจำปีการศึกษา 2559 ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2559 สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดที่หมายเลขโทรศัพท์ 045315846-7 หรือดูรายละเอียดที่ www.buss.ac.th ค่ะ ขณะที่ศูนย์ประชุมหนองบึกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครพนมจำกัดนะคะอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนายสมชายวิทย์ดำรงผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเป็นประธานในการจัดงานวันครูครั้งที่ 60 ประจำปี 2559 ซึ่งมีครูคุรุสภาเขตนครพนมเขต1ร่วมงานกว่าพันคนค่ะ สำหรับกิจกรรมภายในงานนะคะก็จะมีการประกวดวาดภาพเนื่องในวันครู ประกวดข้อเขียนวันครู กิจกรรมสัปดาห์วันครู กิจกรรมครูเยี่ยมบ้านเด็ก และการมอบเข็มเชิดชูเกียรติแก่ครูและบุคลากรทางการศึกษาดีเด่นจำนวน 76 คน มาที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ นายอนุสรณ์แก้วกังวานผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานเปิดงานวันครูประจำปี 2559 ที่หอประชุมโรงเรียนเมืองร้อยเอ็ดอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดเนื่องในวันครูครั้งที่ 60 โดยมีกิจกรรมในงานประกอบไปด้วยพิธีสวดคำฉันระลึกถึงพระคุณบุรพาจารย์ พิธีกล่าวคำปฏิญาณ พิธีแสดงมุทิตาจิตครูอาวุโส กิจกรรมส่งเสริมยกย่องเชิดชูวิชาชีพครู พิธีมอบเกียรติบัตรเข็มเชิดชูเกียรติแก่ผู้บริหารสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา และพิธีมอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนที่เรียนดีค่ะ
ร้อยเอ็ดกลุ่มสาระการเรียนรู้ศาสนาและวัฒนธรรมรู้วิทยาศาสตร์ดีเด่น
และที่ห้องประชุมเพชรสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต1นายยุทธนาวิริยกิติผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานประกอบพิธีบูรพาจารย์พร้อมทั้งมอบรางวัลแก่ครูผู้สอนดีเด่นจังหวัดศรีสะเกษและรางวัล100,000ครูดีซึ่งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต1ร่วมกับคุรุสภาเขตการพื้นที่การศึกษาศรีสะเกษเขต1หน่วยงานทางการศึกษาและสถานศึกษาในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 60 ประจำปี 2559 โดยมีดร.ชอุ่มกรไกรผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต1อ่านสารนายกรัฐมนตรี สำหรับคำขวัญเนื่องในวันครูประจำปี 2559 โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในปีนี้นะคะก็คืออนาคตก้าวไกลด้วยครูดีมีคุณภาพค่ะ อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนนะคะลงพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะเพื่อที่จะติดตามการดำเนินงานของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดค่ะ ที่โรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้นอำเภอเมืองร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ดนายอภิชาติโตดีหลกเวชอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนเป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการตรวจติดตามผลการดำเนินงานของหน่วยงานรับตรวจรายไตรมาสเขตตรวจราชการที่ 12 13 และ 14 นางสาวอรสาโพทองผู้ตรวจราชการเขตตรวจที่ 12 กล่าวว่าเนื่องจากการตรวจราชการเป็นนกลไกตรวจสอบภายในระบบราชการและเป็นมาตรการสำคัญประการหนึ่งในการบริหารราชการแผ่นดินที่จะทำให้การปฏิบัติราชการหรือการจัดทำภารกิจของหน่วยงานรัฐเป็นไปตามเป้าหมายเกิดผลสัมฤทธิ์สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลกระทรวงมหาดไทยและกรมการพัฒนาชุมชนเพื่อก่อให้เกิดประโยชน์สุขแก่ประชาชนค่ะ โดยกิจกรรมในงานก็จะมีการแสดงนิทรรศการผลงานโดยการพัฒนาชุมชนอาทิผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อปที่มีตรามาตรฐานตัวอย่างสินค้าอุปโภคบริโภคและพืชผลทางการเกษตรผลผลิตเกษตรอินทรีย์การบริหารจัดการของกลุ่มเกษตรกรที่ได้รับความสำเร็จด้วยเศรษฐกิจพอเพียงและมีการโชว์ลีลาผัดหมี่โคราชโดยอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนอีกด้วยค่ะ
สวัสดีครับผู้ใหญ่สุขสวัสดีครับ
มาต่อกันที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะผู้ว่าจังหวัดอุบลราชธานีค่ะมอบเงินให้แก่เกษตรกรผู้เข้าร่วมโครงการสร้างความเข้มแข็งให้แก่เกษตรกรสวนยางอำเภอสิรินธรค่ะ ที่หอประชุมอำเภอสิรินธรนายสมศักดิ์จังตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานในการมอบเงินให้แก่เกษตรกรผู้เข้าร่วมโครงการสร้างความเข้มแข็งให้แก่เกษตรกรชาวสวนยางอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีผ่านธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาย่อยอำเภอสิรินธรโดยสำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางจังหวัดอุบลราชธานีได้ดำเนินการขึ้นทะเบียนเกษตรกรดังกล่าวและตรวจสอบการรับรองสิทธิ์เกษตรกรเจ้าของสวนยางผู้เช่าสวนยางและคนกรีดยาง ในส่วนของอำเภอสิรินธรจำนวน174รายรวมเป็นเงิน 3,280,500 บาทค่ะ การดำเนินการครั้งนี้นะคะก็เป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรีเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้แก่เกษตรกรชาวสวนยางโดยใช้เงินจากกองทุนพัฒนายางพาราค่ะสอดคล้องตามพระราชบัญญัติการยางแห่งประเทศไทยพุทธศักราช 2558 การยางแห่งประเทศไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาดำเนินการขึ้นทะเบียนบัญชีเกษตรชาวสวนยางและช่วยเหลืออัตราไร่ละ 1,500 บาทและไม่เกิน 15 ไร่ค่ะ สำหรับจังหวัดอุบลราชธานีก็มีเกษตรกรผู้ปลูกยางรวม 25 อำเภอนะคะมีจำนวน 25,853 รายค่ะ คณะทำงานตรวจตาและสอดส่องการคุ้มครองผู้บริโภคจังหวัดอุบลราชธานีนะคะออกตรวจตราผู้ประกอบการเต็นท์รถมือสองค่ะพบผู้ประกอบการหลายรายทำผิดกฎหมายค่ะ นายพิสิทธิ์บุษยพันธ์พงศ์นะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยคณะทำงานตรวจตาและสอดส่องการคุ้มครองผู้บริโภคจังหวัดอุบลราชธานีได้ออกตรวจผู้ประกอบธุรกิจจำหน่ายเต็นท์รถมือสองจำนวน 38 รายในเขตพื้นที่ตำบลในเมืองและตำบลขามใหญ่อำเภอเมืองอุบลราชธานีเพื่อเป็นการป้องกันและให้คำแนะนำผู้ประกอบการจำหน่ายรถยนต์มือสองได้ปฏิบัติตามกฎหมายที่ถูกต้องค่ะ จากการตรวจสอบมีผู้ประกอบการบางรายนะคะที่ติดสลากตามกฎหมายกำหนดและมีเต็นท์รถยนต์มือสองหลายแห่งทำผิดกฎหมายไม่ติดสลากระบุข้อความแสดงรายการเกี่ยวกับรุ่นปียี่ห้อเครื่องยนต์หมายเลขทะเบียนหมายเลขเครื่องหมายเลขตัวถังระยะเวลาในการใช้รถยนต์ข้อมูลการประสบภัยราคาวันจดทะเบียนสมุดคู่มือบำรุงรักษาลำดับที่ผู้เป็นเจ้าของรถและระยะทางในการใช้รถค่ะโดยเจ้าหน้าที่ก็ได้ให้การตักเตือนและให้ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดนะคะทั้งนี้เจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องจะดำเนินการออกสุ่มตรวจเต็นท์รถมือสองในครั้งต่อไปค่ะ ร้อยเอ็ดตรวจสถานประกอบการเพื่อป้องกันปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงานแบบบูรณาการค่ะ นายชยันสิริมาศรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนำหัวหน้าส่วนราชการร่วมตรวจสถานประกอบการเพื่อป้องกันปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงานแบบบูรณาการที่บริษัท Track in Trade จำกัดตำบลปาฝาอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นบริษัทผู้ผลิตเสื้อแบรนด์ชั้นนำของโลกนะคะที่มีพนักงานกว่า 1,900 คนค่ะ สำหรับการออกตรวจเยี่ยมสถานประกอบการในครั้งนี้นะคะเพื่อเป็นการป้องกันปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงานแบบบูรณาการและเพื่อสร้างกำลังใจแก่นายจ้างลูกจ้างสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างผู้ประกอบการกับหน่วยงานของรัฐ ทั้งนี้จากการรายงานของผู้บริหารบริษัททำให้ทราบว่าภาวะเศรษฐกิจและการส่งออกของบริษัทมีแนวโน้มเจริญเติบโตมากขึ้นค่ะและไม่มีการใช้แรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายแต่อย่างใดมีการจัดกิจกรรมต่อต้านยาเสพติดโดยผู้เข้าร่วมชมรม To Be Number One ของพนักงานทุกคนพร้อมกับมีการสนับสนุนให้พนักงานได้เข้าร่วมกิจกรรมรณรงค์สวมหมวกนิรภัยในการใช้รถใช้ถนนในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาอีกด้วยค่ะ สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสุรินทร์ประกาศสภาวะฝนแล้ง 5 อำเภอ 22 ตำบล 184 หมู่บ้าน โดยทางจังหวัดพร้อมให้การช่วยเหลืออย่างเต็มที่ค่ะ
ก็ดูแล
นางปนัดดาผู้เจริญศิลป์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสุรินทร์เปิดเผยถึงการติดตามสถานการณ์ภัยแล้งจังหวัดสุรินทร์ว่า
ราษฎร ดูแลประชาชนในเขตรับผิดชอบของตัวเองอยู่นะคะ ตอนนี้ก็จะมีหลายพื้นที่ที่สูบน้ำนะคะ จากแหล่งน้ำ
ขณะนี้ทางจังหวัดได้ประกาศสภาวะฝนแล้งไปแล้วเมื่อวันที่ 23 ธันวาคมที่ผ่านมา 5 อำเภอได้แก่ อำเภอสนม ขวาวสิรินทร์ ศรีขอรภูมิ เมืองสุรินทร์ และอำเภอศรีนรงค์จำนวน 22 ตำบล 184 หมู่บ้าน ราษฎรเดือดร้อน 6,000 กว่าครัวเรือน พื้นที่การเกษตรเสียหายกว่า 45,000 ไร่ และคาดว่าจะประกาศภาวะฝนแล้งเพิ่มเติมอีก1อำเภอได้แก่อำเภอท่าตูมค่ะซึ่งจนปัจจุบันนี้นะคะจังหวัดสุรินทร์ยังไม่ได้ประกาศพื้นที่ใดมีปัญหาภัยแล้งแต่อย่างใดค่ะ สำหรับมาตรการเร่งด่วนในการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้งปี 2559 นะคะทางจังหวัดสุรินทร์ได้สั่งทุกอำเภอจัดหาน้ำอุปโภคบริโภคให้อำเภอองค์กรการปกครองส่วนท้องถิ่นประจำหมู่บ้านในพื้นที่ประสบภัยแล้งอาทิการจัดหาแหล่งน้ำสำรองการสูบน้ำเก็บกักในแหล่งน้ำผลิตน้ำประปาให้เพียงพอขณะเดียวกันได้ดำเนินการออกสำรวจแหล่งน้ำต้นทุนทั้งบนดินและใต้ดินค่ะเพื่อเป็นการบ่อสำรองนอกจากนี้จังหวัดสุรินทร์นะคะก็มีแผนระยะสั้นระยะกลางและระยะยาวเพื่อป้องกันการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคในอนาคตด้วยค่ะ
ที่ต้องการให้ จังหวัดเรานั้นเป็นเกษตร
สำนักงานเกษตรจังหวัดอุบลราชธานีประชุมเครือข่ายศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนค่ะเพื่อลดการต้นทุนการผลิตระดับจังหวัดค่ะ ที่ห้องประชุมพระพิรุณ1สำนักงานเกษตรจังหวัดอุบลราชธานีนายสุพจน์ขวาสะแก้วผู้ช่วยเกษตรกรจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานเปิดการประชุมเครือข่ายศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนเพื่อลดต้นทุนการผลิตระดับจังหวัดโดยมีตัวแทนจากศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนทั้ง 25 อำเภอเข้าร่วมประชุมค่ะ ตามที่กรมส่งเสริมการเกษตรได้อนุมัติหลักการให้กองส่งเสริมการรักษาพืชและจัดการดินปุ๋ยดำเนินงานโครงการส่งเสริมการใช้ปุ๋ยเคมีอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อลดต้นทุนการผลิตปี 2557 ถึง 2558 โดยจัดตั้งเป็นศูนย์การจัดการดินปุ๋ยชุมชนหรือสดปช.เพื่อเป็นการเครือข่ายสนับสนุนการทำงานของกรมส่งเสริมการเกษตรด้านดินและปุ๋ยค่ะ ทั้งนี้จังหวัดอุบลราชธานีมีศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนต้นแบบอำเภอละ1ศูนย์รวม 25 ศูนย์โดยการประชุมครั้งนี้เป็นการเชื่อมโยงเครือข่ายสดปช.ให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้อาทิการจัดการปุ๋ยคุณภาพดีราคาถูกให้แก่สมาชิกเพื่อเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรและลดต้นทุนรวมทั้งให้บริการตรวจวิเคราะห์ดินให้คำแนะนำการจัดการดินและการใช้ปุ๋ยเบื้องต้นสามารถเพิ่มปริมาณและคุณภาพผลผลิตลดต้นทุนการผลิตและเพิ่มรายได้ให้กับชุมชนได้อย่างยั่งยืนค่ะ ค่ะช่วงนี้ไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะ
จากสถานการณ์น้ำในประเทศไทยทั้งเขื่อนหลักและอ่างเก็บน้ำมีปริมาณน้ำไม่เพียงพอต่อการเพาะปลูกพืชที่ใช้น้ำมาก รัฐบาลจึงขอความร่วมมือเกษตรกรหันมาปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยหรือพืชที่เจ้าหน้าที่ทางเกษตรแนะนำ ร่วมมือร่วมใจเพื่อให้มีน้ำใช้ตลอดฤดูกาล
มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ขอเชิญชม การแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทย ครั้งที่ 43 กันเกราเกมส์ 9-18 มกราคม 2559 พบกับทัพนักกีฬาจากสถาบันอุดมศึกษาทั่วประเทศ 111 สถาบัน ชิงชัย 27 ชนิดกีฬา ใครคือเจ้าเหรียญทอง ร่วมลุ้นในกีฬาปัญญาชน 9-18 มกราคม ที่ม.อุบล
ค่ะมาต่อข่าวที่น่าสนใจกันต่อนะคะ นักศึกษาจากประเทศออสเตรเลียค่ะ เข้าคารวะผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี หลังเข้ามาเป็นจิตอาสาสอนภาษาอังกฤษให้แก่นักเรียนที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ที่ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี นายณัฐพลขันหิรันกงสุลใหญ่ณนครซิดนีย์นำคณะนักศึกษาอาสาสมัครจากประเทศออสเตรเลียจำนวน 30 คน ตามโครงการนำนักศึกษาอาสาสมัครออสเตรเลีย มาดำเนินกิจการจิตอาสาในประเทศไทย เข้าเยี่ยมคารวะนายสมศักดิ์จังตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ โดยนางสาวแองเจริกา กาซาโด อายุ 24 ปี ลูกครึ่งไทยสเปน หัวหน้าโครงการกล่าวว่า ตนพร้อมกลุ่มเพื่อนนักศึกษา ซึ่งมาจากมหาวิทยาลัยต่างๆ ในประเทศออสเตรเลีย ได้รวมกลุ่มภายใต้โครงการ Australian Thai Youth Ambassador โดยมีการทำกิจกรรมร่วมกันในการหารายได้เพื่อเป็นกองทุนในการทำกิจกรรมจิตอาสาในประเทศไทย โดยปีนี้เดินทางมาทำกิจกรรมในโรงเรียนต่างๆ ของจังหวัดอุบลราชธานี ระหว่างวันที่ 14 มกราคม ถึง 5 กุมภาพันธ์ 2559 ค่ะ โดยคณะได้มอบเสื้อโครงการ และบูมเมอแรงให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อเป็นที่ระลึก พร้อมมอบเครื่องทำน้ำเย็นให้แก่โรงเรียน ไปร่วมทำกิจกรรม โดยผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นผู้แทนรับมอบค่ะ ไปต่อกันที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ จังหวัดบุรีรัมย์เตรียมจัดการโครงการศูนย์ข้อมูลอาเซียน นายเสรีศรีหไตรผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์กล่าวว่าจังหวัดบุรีรัมย์มีเขตแดนติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้านกัมพูชาขณะนี้มีการเปิดจุดผ่อนปรนการค้าที่ช่องสายตะกูอำเภอบ้านกรวดติดต่อบ้านช่องจุ๊บโกกีจังหวัดอุดรมีชัยของกัมพูชาเพื่อเป็นการเพิ่มศักยภาพและเศรษฐกิจชายแดนและขับเคลื่อนนโยบายมาตรการต่างๆให้มีความคล่องตัว จังหวัดบุรีรัมย์จึงได้มีการจัดตั้งศูนย์ข้อมูลอาเซียนจังหวัดบุรีรัมย์ขึ้นที่ชั้น 1 ศาลากลางโดยจะมีการประมวลข้อมูลเกี่ยวกับภารกิจด้านการต่างประเทศความร่วมมือด้านเศรษฐกิจในอนุภูมิภาคและความร่วมมือในประชาคมอาเซียนค่ะ ซึ่งจะมีการระดมทรัพย์บุคลากร จากหน่วยงานต่างๆภายในจังหวัดและปฏิบัติหน้าที่ขับเคลื่อนด้านงานอาเซียนของจังหวัดและจะได้จัดอบรมพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษและภาษาเขมรทั้งนี้ฝ่ายจังหวัดอุดรมีชัยของกัมพูชาจะได้มีการหารือกับทางจังหวัดบุรีรัมย์เพื่อหาแนวทางในการผลักดันช่องสายตะกูเป็นจุดผ่านแดนถาวรในอนาคตอีกด้วยค่ะ ด้านนายอนันต์กลั่นขยันจัดหางานจังหวัดบุรีรัมย์กล่าวว่าการเคลื่อนย้ายแรงงานโดยแรงงานไทยสามารถเข้าไปทำงานในประเทศอาเซียนได้แต่ต้องผ่านการฝึกอบรมแรงงานที่ได้มาตรฐานอาเซียนและมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องภาษาและจังหวัดบุรีรัมย์ได้จัดเตรียมรับรองการเคลื่อนย้ายแรงงานที่จะเข้ามาทำงานในพื้นที่ในทุกด้านด้วยค่ะ
จะผ่านนะคะ
ไปต่อกันที่จังหวัดนครพนมนะคะจังหวัดนครพนมพร้อมเป็นเจ้าภาพชุมนุมลูกเสือชายแดนลุ่มแม่น้ำโขงรับอาเซียนค่ะ นายประมวลมุ่งมาศรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเป็นประธานการแถลงข่าวจัดงานชุมนุมลูกเสือชายแดนประเทศลุ่มแม่น้ำโขงครั้งที่ 1โดยมีนายพนัสบุญวัฒนสุนทรผู้อำนวยการส่งเสริมและพัฒนากิจการนักเรียนนายปริญญาธรเสนาผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 22 ผู้แทนจากประเทศเวียดนามลาวเมียนมาและกัมพูชา ยืนยันความพร้อมในการจัดงานชุมนุมลูกเสือครั้งนี้ค่ะ โดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานร่วมกับจังหวัดนครพนมกำหนดจัดลูกเสือชุมนุมชายแดนประเทศลุ่มแม่น้ำโขงครั้งที่ 1 ขึ้นระหว่างวันที่ 13-19 กุมภาพันธ์ 2559 ค่ะที่ค่ายลูกเสือเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมและมีลูกเสือจาก 5 ประเทศลุ่มแม่น้ำโขงเข้าร่วมงานซึ่งถือเป็นนิมิตหมายอันดีในการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนโดยมีจังหวัดและแขวงต่างๆเข้าร่วมได้แก่จังหวัดเชียงรายเลยหนองคายบึงกาฬมุกดาหารอำนาจเจริญอุบลราชธานีและนครพนมค่ะแขวงคำม่วนสวรรณเขตและบริคำไซสปป.ลาวจังหวัดฮาติงเงอานและกวางบิงสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามจังหวัดท่าขี้เหล็กสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาและจังหวัดเสียมเรียบราชอาณาจักรกัมพูชา สาธารณสุขจังหวัดมุกดาหาร สั่งคุมเข้มชายแดนติดต่อระหว่างแขวงสะหวันนะเขตสปป.ลาว หลังจากมีผู้เสียชีวิตจากโรคโปลิโอแล้ว 5 รายค่ะ นายแพทย์วิทยาวัฒนเรืองโกวิทนายแพทย์ผู้เชี่ยวชาญสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมุกดาหารกล่าวว่า ด้วยกระทรวงการต่างประเทศแจ้งว่าได้รับรายงานจากสถานกงสุลใหญ่ณแขวงสะหวันนะเขตสปป.ลาว เกี่ยวกับสถานการณ์โรคโปลิโอระบาดครั้งแรกใน 15 ปีว่าได้รับแจ้งการเสียชีวิตจากโรคโปลิโอของเด็กชายอายุ 8 ปีณแขวงบริคำไซเด็กชายอายุ 7 เดือนที่เมืองฮ่มแขวงไซสมบูรณ์และเด็กชายอายุ 14 ปีที่แขวงอานุวงศ์แขวงชัยสมบูรณ์รวมมีผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตจากโรคโปลิโอรวมแล้ว 5 ราย จังหวัดมุกดาหารจึงได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขเครือข่ายเตรียมความพร้อมเฝ้าระวังหากมีผู้ป่วยสงสัยว่าจะเป็นโรคโปลิโอต้องรีบรายงานเข้ามาในหน่วยเฝ้าระวังทราบภายใน 24 ชั่วโมงเพื่อพิสูจน์ว่าเป็นโปลิโอจริงหรือไม่ โดยการติดต่อของโรคโปลิโอสามารถติดต่อได้ทางสารคัดหลั่งเช่นการไอจามที่สำคัญต้องให้วัคซีนให้ครบตามแพทย์สั่งของเด็กแรกเกิดจนอายุถึง 5 ขวบและปัจจุบันมีวัคซีนสำหรับประเทศไทยมีการคุ้มครองครบถ้วนทุกๆรายแต่ต้องเฝ้าระวังให้มีการกินร้อนช้อนกลางในช่วงนี้ต่อไปด้วยค่ะ จังหวัดร้อยเอ็ดเปิดตลาดนัดชุมชนนะคะไทยช่วยไทยคนไทยยิ้มได้ชมชิมช็อปโอท็อปร้อยเอ็ดค่ะ ที่ลานจอดรถห้างโรบินสันร้อยเอ็ดนายอนุสรณ์แก้วกังวานผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานเปิดตลาดนัดชุมชนไทยช่วยไทยคนไทยยิ้มได้ชมชิมช็อปโอท็อปร้อยเอ็ดซึ่งสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดร้อยเอ็ดและเครือข่ายโอท็อปจังหวัดร้อยเอ็ดร่วมกันจัดขึ้นโดยมีหัวหน้าส่วนราชการหอการค้าพ่อค้าและประชาชนให้ความสนใจร่วมงานเป็นจำนวนมากค่ะ สำหรับจังหวัดร้อยเอ็ดมีการดำเนินงานโครงการตลาดนัดชุมชนไทยช่วยไทยคนไทยยิ้มได้ทั้งสิ้น 59 แห่งในการจัดงานครั้งนี้เป็นการบูรณาการร่วมกันระหว่างจังหวัดร้อยเอ็ดและห้างโรบินสันร้อยเอ็ดเพื่อเป็นช่องทางจำหน่ายสินค้าเกษตรสินค้าชุมชนสินค้าอุปโภคบริโภคที่ผู้ผลิตและผู้บริโภคได้มาพบกันโดยตรงเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้แก่ประชาชนและมีการจำหน่ายสินค้าโอท็อปจากจังหวัดร้อยเอ็ดและจากทั่วประเทศค่ะ ทางนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดได้โชว์ลีลาตีฉิ่งปะทะเป่าโหวดดนตรีพื้นเมืองประจำจังหวัดสร้างความสนุกสนานคึกคืนให้แก่ผู้มาร่วมงานเป็นอย่างมากค่ะซึ่งงานก็จะมีไปจนถึงวันที่ 18 มกราคม 2559 นี้ค่ะ พยากรณ์อากาศประจำวันเสาร์ที่ 16 มกราคม 2559 สภาวะอากาศทั่วไปเมื่อเวลา 13 นาฬิกาวันนี้ บริเวณความกดอากาศสูงกำลังอ่อน ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยและทะเลจีนใต้ ประกอบกับลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากทะเลใต้และอ่าวไทย เข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ลักษณะเช่นนี้จะทำให้บริเวณดังกล่าวยังคงมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า และมีฝนตกในเกณฑ์เป็นแห่งๆในระยะนี้ อันหนึ่งในช่วงวันที่ 17 ถึง 19 มกราคม 2559 บริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ ทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างมีฝนฟ้าคะนอง จากนั้นอากาศจะเย็นลง พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาวันนี้ ถึงเวลา 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง อากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า โดยมีฝนและฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆ ประมาณ20%ถึง 30% ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 22-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดประมาณ 32-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วันนี้ที่หาดคูเดืออำเภอเมือง ดวงอาทิตย์ตกเวลา 17:50 น.วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 6:27 น.ค่ะคุณผู้ชมคะและทั้งหมดนี้ก็คือข่าวที่น่าสนใจประจำวันนี้ค่ะขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม วันนี้ดิฉันและทีมงานต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ